ท่าน
ข้าจะทวงจันซีจากพวกเจ้าภายในสามวัน
ท่านครับ
ฮะมีอะไร
ท่านขบวนเดินทางไปจันซีพร้อมแล้วครับท่าน
ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
ท่าน ท่านจำเป็นต้องไปจันซีงั้นหรือ
นี่ลักษมีใบมันยึดสมบัติของเราไปนะ เจ้าจะมาถามอะไรไร้สาระแบบนี้อีกเล่า
ขอโทษด้วยท่าน ข้าคิดว่ามันไม่ดีนะที่ท่านจะไปจันซีตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ ชาวอินเดียจากหลายแดน อยากจะทวงจันซีกลับคืนมา และพร้อมจะปฏิวัติทุกเมื่อ
ข้าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ข้าไม่เข้าใจว่าเดลสันกับฮามิลตันมันทำอะไรอยู่ ข้าจะต้องไปทันที
ถ้าอย่างนั้น เราจะต้องหยุดราชินีแห่งจันซีก่อน หลังจากนั้น เราต้องเรียกกำลังเสริม เพราะว่าราชินีแห่งจันซี เป็นนักรบที่เก่งมาก
นักรบที่เก่งเหรอ
ใช่ท่าน ทหารของกองกำลังที่สามสิบสี่แห่งบารักพอของอินเดียตะวันออก มังการพันเด ทัทยาโทเปที่ทางอังกฤษยกย่องว่าเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ และกบฏอีกคนหนึ่งที่ปลอมตัวเข้ากองทัพของเราบีมสิงห์มันเป็นคนขโมยสมบัติไปจากเนลสันที่วังจันซี แล้วไหนจะลักษมีใบอีก สี่คนนี้ เป็นนักรบที่เก่งมากนะท่าน พวกมันทั้งสี่คนสามารถสู้กองทัพเราได้สบายสบาย
ข้าจะสร้างจุดอ่อน ให้กับพวกมันเอง ส่งสารไปได้เลย ส่งไปที่บีทู กับบารักพอ
ยอดเยี่ยมมากหม่อมฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนยิงเป้าได้คมขนาดนี้มาก่อน
ท่านราชินีจากคำสั่งของท่านเงินที่ได้จากการค้าฝิ่นได้ถูกแจกจ่ายให้ประชาชนแล้วจะให้หม่อมฉันเอาเงินที่เหลือทำอะไรต่อท่าน
เอามันให้มังการพานเดแล้วกัน
ตามประสงค์พะยะค่ะ
ขออภัยท่านราชินี ท่านให้สมบัติกับหม่อมฉันมามากแล้ว
มังการพานเด เจ้าจะต้องใช้เงินให้มากที่สุด เพื่อที่จะทำภารกิจของเจ้านะ เก็บมันเอาไว้
ท่านราชินี เส้นทางที่ดาฮูซี่ใช้เดินทางมาจากเกลเลอร์นั้น เรารู้แล้วว่ามาทางไหน ตอนที่มันมาจากเกลเลอร์ มันจะหยุดพักที่คิชากาดและกูมานกัด
ตอนแรกมันจะหยุดพัก ที่กูมานกัดก่อน
เจ้ารู้ได้ยังไง
ท่านราชินีเขาจะหยุดที่นั่นแน่นอน เพราะว่าพวกมันนั้นมีธุรกิจฝิ่นอยู่นั่น
ใช่แล้วท่านราชินี พวกอังกฤษมันจะไปอยู่ที่นั่นก่อนเพื่อเก็บภาษี
พวกมันมีธุรกิจฝิ่นขนาดใหญ่มันให้พวกเราปลูกฝิ่นเด็กๆของเราน่ะต้องตายเพราะขาดอาหาร แต่ว่าพวกมันกลับได้เงิน
แล้วทำไม ไม่โจมตีกูมันกัดก่อนล่ะ
ได้นะท่านอาจารย์ งั้นเราจะแยกเป็นสามหน่วย แล้วหลังจากนั้น
คุณมังการคุณมังการ คุณมังการพันเด
ลาคาน เจ้ามาทำอะไรที่นี่
มีข่าวร้ายแล้วคุณมังการ
เกิดอะไรขึ้น
พวกอังกฤษได้เริ่มฆ่าสมาชิกของทีมเราที่อยู่ที่กองทัพบารักพอ พวกอังกฤษกำลังยิงชาวอินเดียในกองทัพอังกฤษทีละคนท่านจะต้องไปกับข้าเพราะว่าพวกนั้นต้องตายกันหมดแน่เราจะต้องไปช่วยคนของเรา
มังการพันเด เจ้าไปเถอะไปทันทีเลย
แต่ว่าท่านราชินี
เจ้าต้องไปที่นั่นนะ ไปเถอะ ทางนี้เราจัดการกับดาฮูซี่ได้อย่างสบาย คามา เจ้าไปกับเขาด้วยนะเขาช่วยเจ้ามามากแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้า ต้องช่วยเขาบ้าง
ได้เลยพะยะค่ะท่านราชินี
คนที่ทำให้เจ้ากลับตัว คือท่านราชินีสินะ ไม่อย่างนั้นเจ้าคงเลียผู้อังกฤษเพราะอยากจะได้หมู่บ้านสิบเอ็ดหมู่บ้าน ขออภัยด้วยท่านราชินี เขาได้ทำความผิดพลาดมามากแต่ท่านก็ยังให้กำลังใจเขา หม่อมฉันคิดว่า ให้เขาอยู่รับใช้ท่านดีกว่าหม่อมฉันขอตัวก่อนหวังว่าจะได้รับใช้ท่านอีก หม่อมฉันรู้สึกดีใจ ที่กองทัพเรามีคนดีอย่างท่านเข้าร่วมหม่อมฉันคงจะตายตาหลับแล้ว หม่อมฉัน ได้เห็นไฟในใจของชาวอินเดียทั้งหมดมันมาจากการปลุกพลังของท่าน นักรบอย่างท่านนั้น ทำให้คนอินเดียฮึดสู้
ข้าจะไม่ยอมให้ไฟรบมอดลงเด็ดขาด พระเจ้าให้พรเรา
ให้พรเราให้พรเรา
เจ้าจะไปแบบนี้เหรอ ไปเถอะ ขอให้เจ้าประสบความสำเร็จ
ท่านราชินี ท่านให้เกียรติหม่อมฉันอย่างมาก ไม่รู้ว่าภารกิจจะสำเร็จหรือไม่แต่ว่า หม่อมฉันบอกได้เลยว่าใช้ชีวิตคุ้มแล้ว ไว้เจอกันใหม่
ตอนนี้เหลือแค่เราสามคน แต่เราจะต้องสู้ สู้ด้วยกัน เราสามารถปะทะกับพวกอังกฤษได้อย่างแน่นอน พรุ่งนี้เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น เราจะไปที่ที่พัก ของดาวฮูซี่ที่กุมารกัน ทหารกล้า วันที่เราจะได้กลับบ้าน ใกล้จะมาถึงแล้ว และอีกไม่นานเราจะ โจมตีที่กุมารกัดและเราจะทำลาย รากฐานของพวกอังกฤษเราจะฆ่าแม่ทัพของพวกมัน เมื่อแม่ทัพของพวกมันตาย ทุกๆอย่างจะจบลง พระเจ้าเมตตาเราพระเจ้าเข้าข้างเรา
พระเจ้าเมตตาเราพระเจ้าเข้าข้างเรา ท่านราชินี เหมือนว่าจะเป็นพวกทหารบีทูนะท่าน
ทุกอย่างที่บีทูราบรื่นดีนะ
ไม่เลยท่าน ชาวอังกฤษได้ตั้งค่ายหน้าวังบีทูพยายามจะครองบีทู ตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นเคร่งเครียดมาก ท่านนานาซาเฮบ ได้เรียกทัทยาโทเปให้ไปช่วยท่านทันที
ท่านอาจารย์ ท่านไปบีทูเถอะนะ
ฮะ จะให้ข้าทิ้งท่านเนี่ยนะ
ท่านอาจารย์ นี่คือดินแดนของข้า แต่มันไม่ได้หมายความว่าข้าลืมดินแดนที่ข้าโตมานะ ตอนนี้เราจะต้องช่วยบ้านเกิดของเราให้ดีที่สุด ท่านไปทันทีเลย
ไม่ท่านราชินี
อาจารย์มันคือหน้าที่ของเรา ที่จะต้องปกป้องเขตการคุ้มครองของเราก่อน ไปให้ถึงบีทูก่อนที่พวกอังกฤษจะทำร้ายคนของเรา อย่าให้เกิดอะไรขึ้นกับบีทูแล้วก็ อย่าให้พี่นานาเป็นอะไรด้วย
ไม่ท่านราชินี หม่อมฉันทิ้งท่านไว้คนเดียวไม่ได้นะ ไม่มีทาง
ข้าไม่ได้ตัวคนเดียวท่านอาจารย์ ข้ามีพรที่วิเศษของท่านอยู่กับข้า
แต่ว่า ดูแลตัวเองด้วยนะ
ดาโมดา เจ้าเป็นอะไรฮะ
ทุกคนหนีไปหมดเลย เราจะได้วังของเรากลับคืนมาไหมท่านแม่ ตอนนี้ท่านแม่น่ะตัวคนเดียวแล้ว
ไม่ไม่ เจ้าจะได้เห็น แม่ของเจ้าจะปราบพวกอังกฤษด้วยตัวคนเดียว และอีกไม่นาน เจ้าก็จะได้วังกลับคืนมา
ทำไมทำไมต้องให้ความหวังลมๆแล้งๆกับเด็กด้วย
ท่านแม่
ดามดาพูดถูกนะ ตอนนี้เจ้ามีใครที่จะช่วยสู้กับอังกฤษได้บ้างล่ะ เจ้าห่วงคนอื่นเสมอหัดห่วงตัวเองบ้างนะ แล้วการที่เจ้าจะสู้กับพวกอังกฤษคนเดียวน่ะ เพื่อที่จะทวงจันซีกลับคืนมา ข้าบอกได้เลยนะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
มาดูกันว่า ราชินีลักษมีใบ จะทวงจันทรีคืนไปได้ไหม ถ้านางไม่มีทหารรบของนางนางก็ตัวคนเดียว นางจะเหลือแค่ตัวคนเดียว คนเดียวเท่านั้น เฮ้อเฮ้อเดินหน้าต่อไป ท่านราชินี ทำไมคิดว่าท่านตัวคนเดียวล่ะ ท่านลืมนักรบที่กล้าหาญอย่างรากุนาถแล้วเหรอ และหม่อมฉันเลยท่านราชินี ท่านราชินีเราจะกำจัดพวกอังกฤษทุกคน เพียงแค่ท่านสั่งมาได้เลย ถ้ากองทัพของเราไปแล้วมันจะทำไมเล่าต่อให้ไม่มีทัทยากับมังกาเราก็สู้ไหว เราทุกคนพร้อมจะสละชีพเพื่อท่าน เราจะทำการโจมตีพวกอังกฤษ และไม่ต้องให้ความเมตตากับพวกมัน เอาล่ะ ไปกันเถอะ
เราจะไม่โจมตี คามา เราต้องคิดให้ดี ว่าเราจะทำยังไง
ท่านราชินีถ้าเรามัวแต่คิดจันซีก็หลุดมือไปพอดีสิ
คามา จันซีนะ เป็นของเรามาแต่ไหนแต่ไร และเราจะได้มันกลับมาแน่นอน แต่เราต้องใช้ ใช้สมองด้วย
ยังไงล่ะท่าน บอกเรามา ช่วยบอกเราหน่อยว่าท่านเนี่ยมีแผนอะไรอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนว่า ขบวนของดาฮูซี่จะไปหยุดที่ กูมานกัดระหว่างทางจากเกลเลอร์
แน่นอนท่าน มันเป็นตลาดฝิ่นที่ใหญ่ที่สุด พ่อค้าฝิ่นจากทั่วทุกสารทิศจะไปซื้อขายฝิ่นที่นั่นกัน และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอินเดียตะวันออก มันมักจะไปที่นั่นเพื่อเก็บภาษี และก็ไปเติมฝิ่นด้วยพะยะค่ะท่านราชินี
ท่านราชินี โปรดอนุญาตให้เราเผาฝิ่นที่ยึดมาได้ด้วยเถิดท่าน
ไม่ ทำลายมันไปก็เท่านั้น เอามันมา ใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่า คามา เจ้าอยู่กับอังกฤษมานาน เจ้ารู้จักพวกมันดีกว่า เจ้าน่ะ
บัญชามาได้เลยท่านราชินี ถ้าท่านสั่งข้ามาจะรีบทำตามในทันทีเลยพะยะค่ะ
คามา ข้าไม่อยากได้อาวุธ ข้าอยากได้ซิการ์ ที่พวกนั้น มันเสพ รากุนาถ จัดคน สิบถึงยี่สิบ คน ที่เก่งด้านการแสดงมา
ข้าได้ยินมาว่าท่านราชาจะแวะที่เกลเลอร์ระหว่างทางจากโคกาตาเหรอ หลังจากนั้นก็จะมาที่หมู่บ้านของเรา
ใช่แล้วมันคือการเสด็จลับๆนั่นเองละ
ดีเลยดีเลย เราจะได้เก็งกำไรมากขึ้น เขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูง และครั้งนี้เขาจะต้องซื้อสินค้าเราด้วยราคาดี อืม
เราต้องได้ราคาดีแน่เฮ้ยเลย
ใช่ใช่ใช่
เชิญท่าน โอ้ไปเร็วไปเร็ว
เปลี่ยนรถมาเร็วเข้า เราจะหยุดตรงนี้ เราจะต้องไปที่จันสีทันที บอกพ่อค้าว่าให้รีบมาที่นี่ให้เร็ว แล้วก็เอาตัวอย่างฝิ่นนั้นมาให้ข้าดูด้วย
ครับท่าน ทหาร
มีอะไรเจ้าดูมีความสุขนะเมื่อกับเจ้าขายฝิ่นได้ดีนะครั้งนี้นะ
ดีมากเลยละ ครั้งนี้เนี่ย ฝิ่นของข้าเนี่ยดีมากเลยมันแรง แรงจนขั้นเนี่ยเมาไปหลายวันได้เลยนะ <laughs> อืม เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยข้าตายแน่เออข้าตายแน่เลย
อะไรเป็นอะไรเนี่ย
เออเออ เออข้าไม่เป็นอะไรแล้วช่วยหน่อย
อ้าวเอ๊ะ นี่ฝิ่นครั้งนี้นี่คุณภาพดีมากนะครับ เออไม่มีที่ไหนในอินเดียจะดีไปกว่านี้แล้วล่ะลองสิเชิญเลย
ไม่
เอามาให้ข้าท่านจะต้องรีบไปจากที่นี่
คุณดาฮูซี่สวัสดีคุณดาฮูซี่
เจ้าได้มันมาจากไหน